Storytelling เรื่องเล่าของนักเล่าเรื่อง วันนี้กลับมาพบกับเหมียวอีกครั้งนะคะ เรายังคงค้างกันอยู่ในหัวข้อองค์ประกอบของวรรณกรรมนะคะ โดยเป็นส่วนที่เรียกว่าฉากนะคะ ฉากในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า setting นะคะ หมายถึงสภาพแวดล้อมของตัวละคร ทั้งทางกายภาพและทางจิตใจที่ปรากฏในเรื่องเล่า หลายคนอาจสงสัยว่า ฉากที่ ปรากฏนะคะที่มีลักษณะที่เป็นทางจิตใจนี่คืออะไร ทางกายภาพพวกเราอาจจะพอนึกออกว่ามันคือต้นไม้ใบหญ้าอาคารสถานที่ที่เราเห็นได้นะ แต่ทางจิตใจคืออะไร เราจะเห็นว่า วรรณกรรมบางเรื่องหรือโดยเฉพาะเรื่องสั้นหรือนวนิยายเนี่ยฉากจะมีส่วนที่แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกนึกคิดหรือจิตใจ ของตัวละครบางครั้งก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของตัวละครอย่างเช่น ถ้าเขากำลังบรรยายฉากว่าเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งมอง ออกไปนอกหน้าต่างที่มีลมพายุฝนฟ้าอึมครึม เราอาจจะ ตีความฉากเนี้ยที่เด็กผู้ชายนั่งมองไปนอกหน้าต่างเนี่ยว่าความรู้สึกนะหรือความคิดของเด็กผู้ชายคนนี้กำลังสับสนคิดอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังปั่นป่วนกำลังคิดอะไรไม่ตกอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถตีความได้หรือ ถ้าฉากนะบรรยายสภาพภายนอกนะคะเป็นท้องฟ้าสดใสมีต้นไม้ใบหญ้ามีผีเสื้อมีนกร้องแล้วก็บรรยายฉากในบ้านนะคะเป็น ภาพบ้านที่มันสลัวสลัวไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แล้วก็เป็นฉากเขาเรียกอะไรมีใยแมงมุมดูอึมครึมอึมครึมหน่อยเราก็อาจจะตีความได้ว่าสภาพความเป็นอยู่ของคนในบ้านหลังเนี้ยมันก็อาจจะไม่มีความสุขเท่าไหร่คนในบ้านอยู่กันแบบไม่มีความสุขเนาะหรือตัวละครที่อยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะ มีความทุกข์เวลาอยู่ในบ้านแต่เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในบ้านจะมีความกดดันอะไรบางอย่างจากพ่อแม่พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันไหมหรือเป็นลูกเมียน้อยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นความขัดแย้งภายในบ้านเพราะฉะนั้นตัวฉากเนี่ยจะมีส่วนในการอธิบายตัวละครนะคะหรือเหตุการณ์หรือความสัมพันธ์ของตัวละครได้เหมือนกันนะคะ การพิจารณาฉากเราสามารถพิจารณาได้อยู่3ประเภทอันแรกเลยก็คือว่าฉากเนี่ยที่มีลักษณะทางกายภาพนะคะที่ปรากฏให้เห็นอย่างเช่นธรรมชาติ ภูเขาต้นไม้ใบหญ้าสถานที่นะคะ จะเป็นตึกรามบ้านช่องอะไรก็แล้วแต่แล้วการตกแต่งบรรยากาศที่เกิดขึ้นจากประสาทสัมผัสสัมผัสได้ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นภาพหรือเสียงอันนี้คือลักษณะที่เป็นกายภาพนะคะเช่นบ้านพระเอกเป็นคฤหาสน์บ้านนางเอกเป็นกระท่อมหรืออะไรอยู่ในสลัมอะไรเงี้ยอันนี้คือฉากที่เราเห็นได้ทางกายภาพนะคะ อันที่2คือฉากที่เป็นเวลาสามารถแบ่งได้เป็น ช่วงเวลานะคะอาจจะหมายถึงฤดูกาลนะคะช่วงเวลาของวันเช้าสายบ่ายเย็นฤดูกาลก็จะเป็นฤดูฝนฤดูหนาวค่ะถ้าเราดูซีรีส์เกาหลีบ่อยๆมันก็จะ พูดถึงฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูหนาวมันจะแทนความเหงานะถ้าเป็นซีรีส์ ที่ไม่ใช่เมืองไทยนะฤดูหนาวเมืองไทยก็ยังร้อนอยู่นะคะหรือช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์ก็ได้จะเล่าเรื่องในสมัยอยุธยาไหมเล่าเรื่องสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นหรือเปล่าเนาะหรือเป็นระยะเวลาที่เกิดขึ้นนะคะเช่นช่วงเวลาประมาณ1ชั่วโมง1วัน1ปีอะไรเงี้ยอันนี้คือช่วงเวลาที่เราสามารถถือว่าเป็นฉากได้เหมือนกันนะคะ ประเภทที่3คือฉากที่เป็นสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรมนะอย่างเช่นความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวตัวละครได้เติบโตมาในครอบครัวอย่างไรเนาะค่านิยมของคนในสังคมบางทีมันจะมีความเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวพันกับช่วงเวลาด้วยเนาะค่านิยมของคนในอดีตกับค่านิยมของคนในปัจจุบันหรือ ระบบการเมืองนะคะเพศเชื้อชาติเนาะ ตัวละครที่เติบโตในต่างประเทศเนาะเติบโตในต่างประเทศหรือได้เรียนหนังสือในต่างประเทศก็มักจะเมื่อกลับมาอยู่เมืองไทยแล้วก็มักจะมีความขัดแย้งกับสภาพแวดล้อมหรือค่านิยมของไทยแบบในอดีตอะเช่น เรื่องราวในอดีตเมื่อก่อนมันจะชอบมีเหมือนกับว่าพ่อแม่จับพระเอกนางเอกให้แต่งงานกันเนาะแล้วมันก็จะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ไม่ยอม แล้วก็จะปลอมตัวไปณบ้านของคู่หมั้นตัวเองเพื่อจะดูว่าเยคู่หมั้นเราเนี่ยเป็นยังไงที่แม่จะให้แต่ง พื้นฐานของตัวละครแบบนี้มันมักจะเติบโตมาในค่านิยมหรือในวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งอาจจะไปเติบโตเมืองนอกไหมหรือได้เรียนโรงเรียนถ้าเป็นผู้หญิงก็มักจะได้เรียนในโรงเรียนที่เป็นเหมือนกับอะไร เดี๋ยวนี้ก็เหมือนโรงเรียนนานาชาติอะไรประมาณนี้คือได้เติบโตได้เรียนในโรงเรียนสมัยใหม่หน่อยแล้วก็มีค่านิยมที่ขัดแย้งกับคนในสังคม ในขณะนั้นโดยเฉพาะคนที่เป็นรุ่นพ่อแม่เนี่ยอันนี้คือถือว่าเป็นสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรมได้เหมือนกันนะคะ ในวรรณกรรมแต่ละเรื่องเนี่ยให้ความสำคัญกับฉากเนี่ยไม่เท่าเทียมกันตัวละครบางเรื่องดำเนินเรื่องโดยที่ไม่ได้โฟกัสในเรื่องฉากเลยก็คือเล่าเรื่องไปเรื่อยๆความสำคัญอยู่ในเหตุการณ์ความสำคัญอยู่ในพฤติกรรมของตัวละครนะคะแต่บางเรื่องเนี่ยจะมีความสำคัญในเรื่องฉากมากๆโดยเฉพาะฉากที่เป็นประเภทของเวลานะคะบาง วรรณกรรมบางเรื่องเนี่ยเขาใช้เวลาเป็นตัวหลักในการเล่าเรื่องอย่างเช่นเรื่องที่มันย้อนอดีตไปโดยเฉพาะนวนิยายหรือวรรณกรรมที่เล่าเรื่องแบบทะลุมิติตัวละครหลุดจากมิติปัจจุบันไปอยู่ในอดีตหรือหลุดจากตัวละครปัจจุบันไปอยู่ในอนาคตอะไรหรือทะลุมิติจากอดีตมาเนี่ยอันนี้คือฉากที่เป็นเวลาค่อนข้างจะมีความสำคัญมากๆนะคะอย่างเช่นในนวนิยายเรื่อง รัตนโกสินทร์เกิดทันไหมไม่รู้เด็กเดี๋ยวนี้เนาะมันจะมีละครเนาะซึ่งมาจากนิยายก็คือเรื่องรัตนโกสินทร์ก็เป็นนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ที่แสดงชีวประวัตินะคะของคนในอดีตละครตัวละครหลักก็คือพระมหาวินิจฉัยนะคะแล้วก็ท่านเพ็งนะคะการเล่าเรื่องรัตนโกสินทร์จึงมีฉากเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่ค่อนข้างสำคัญมากนะคะ จากข้อสังเกตของเหมียวจะเห็นว่าในนวนิยายที่นำมาดัดแปลงเป็นบทละครนะคะ นวนิยายที่มันใช้ฉากหรืออิงกับเรื่องฉากโดยเฉพาะเวลาในการดำเนินเรื่องเนี่ยเขาก็จะมาปรับอะไรได้ไม่เยอะแต่นวนิยายในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีบางเรื่องที่เขาไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องฉากมากคือเล่าเรื่องผ่านมีตัวละครเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักส่วนฉากเนี่ยเป็น background ธรรมดาอยู่ในสังคมธรรมดาไม่มีรายละเอียดอะไรมากเนี่ย พวกเหล่านี้จะเป็นเรื่องที่สามารถนำมาดัดแปลงและรีเมคซ้ำๆได้ตลอดนะคะโดยที่คนที่เอามารีเมคเนี่ยก็จะไม่ค่อยกังวลในเรื่องที่จะต้องทำฉากให้มันสมจริงแล้วมันก็สามารถปรับประยุกต์เนื้อหาดัดแปลงให้มันทันสมัยอยู่ได้เสมอนะคะ การวิเคราะห์วิจารณ์ฉากเนี่ยเราสามารถจะวิเคราะห์วิจารณ์อิงไปกับตัวละครได้หรือตัวเนื้อเรื่องหรือโครงเรื่องได้ถามว่าเราสามารถวิจารณ์ฉากเดี่ยวๆได้ไหมในกรณีที่เรื่องนั้นเน้นฉากหรือให้ความสำคัญกับฉากมากๆก็ทำได้แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฉากมันจะไม่ใช่องค์ประกอบที่เด่นมากๆที่จะนำ มาวิเคราะห์วิจารณ์นะคะ เราจึงมักจะวิเคราะห์ฉากหรือวิจารณ์ฉากเนี่ยโยงใยหรือสัมพันธ์กับตัวละครเสมอนะคะ จะแนะนำนวนิยายเรื่องหนึ่งนะคะชื่อเรื่องว่าปลิวตามลมนะคะนวนิยายเรื่องนี้ใช้ฉากของเรื่องเนี่ย น่าจะสักประมาณ 70% อยู่ที่เมืองหลวงพระบางนะคะประเทศลาวเนาะตัวละครนางเอกเนี่ย ผิดหวังจากความรักผิดหวังจากชีวิตการแต่งงานนะคะอยู่เมืองไทยและเป็นผู้หญิงที่เหมือนกับเขาเรียกว่าสมบูรณ์มากแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตการแต่งงานก็เลยเดินทางไปที่เมืองหลวงพระบางซึ่งมีญาติเนี่ยทำโรงแรมอยู่ที่นั่นแล้วเขาก็ไปเที่ยวใน หลวงพระบางนะคะไปเที่ยวในหลวงพระบางตามสถานที่สำคัญต่างๆถ้าเรามองนวนิยายเรื่องนี้ให้เป็น เรื่องที่ เขาเรียกอะไรเป็นนวนิยายนำเที่ยวก็ได้อยู่แต่ถ้าบางคนจะไปมองหรือไปวิเคราะห์มันว่าการที่ตัวละครไปในสถานที่ต่างๆเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับ ความคิดความรู้สึกของตัวละครอยู่อันนี้ก็มองได้ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูไปหาตามอ่านดูนะคะหรือในนวนิยายหลายๆเรื่องที่ เล่าเรื่องราวของแต่ละประเทศเนี่ย การเดินทางไปณที่แห่งนั้นของตัวละคร บางครั้งก็สามารถเล่าเรื่องราวหรือเชื่อมโยงความรู้สึกต่างๆของตัวละคร กับเหตุการณ์กับสถานที่ตรงนั้นได้เหมือนกันนะคะก็ฝากผู้ฟังทุกท่านไปตามอ่านและลองฝึกวิเคราะห์ดูว่าในนวนิยายหรือในวรรณกรรมแต่ละเรื่องเนี่ยมันให้ความสำคัญกับฉากหรือ นอกจากเราจะมองว่ามันอธิบายฉากได้สมจริงหรือไม่สมจริงแล้วเนี่ยมันส่งผลต่อตัวละครอย่างไรหรือส่งเสริมเรื่องนั้นอย่างไรอันนี้ก็ฝากให้ลองไปฝึกลองไป ติดตามดูนะคะเดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมาคุยเรื่องอะไรนะคะก็ฝากทุกท่านติดตามช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Storytelling เรื่องเล่าของนักเล่าเรื่อง